ผมมัสเจริญครับเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระเทคโนโลยีโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับ ความว่าโรงเรียนเนี่ยสนับสนุนในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนอยู่แล้ว ในยุคนี้เนาะเจนนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของที่เราจะต้องทำความเข้าใจเรื่องของ เอ ไอ ให้มากขึ้นนะครับเราก็เลยนำ เอ ไอ รูปแบบที่เป็นเรื่องของตัว BigBot เนี่ยประกอบกับทางท่านผู้บริหารก็เห็นความสำคัญด้วย ก็เลยนำนำตัวเนี้ยเข้ามาใช้ในการเรียนการสอนนะครับแล้วก็มองว่ามันเป็นโอกาสหนึ่งที่คุณครูจะได้ใช้เครื่องมือที่มันมีความสามารถมากขึ้นในการที่จะช่วยจัดการเรียนการสอนให้มันดีขึ้น
ต่างๆของ BIGBOT AI ที่ได้ทำความรู้จักกัน มาสเตอร์ชอบฟังก์ชันไหนมากที่สุดครับ
เอ่อชอบฟังก์ชันในส่วนที่เป็นเรื่องของการ generate ของตัวแชทเพราะว่าเห็นในเรื่องของการใส่ตัว prompt มีความฉลาดขึ้น แล้วก็สามารถทำให้ทำอะไรได้มากขึ้นทำอะไรได้ตรงจุดมากขึ้น เมื่อเราเข้าใจในการใช้ prompt
ว่า BIGBOT AI จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนนักเอ่อนักเรียนนักศึกษายังไงครับ
ถ้าสำหรับตัวนักเรียนเองเนี่ยเป็นประโยชน์ค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าเด็กๆเนี่ยบางทีเขามีการวิเคราะห์ข้อมูลที่อาจไม่ลึกพอหรือเข้าใจมากพอ แล้วก็บางทีเขาใช้ เอ ไอ ในเวอร์ชันอื่นหรือตัวอื่น มันยังไม่เข้าใจจริงๆ อันนี้จะเป็นเป็นตัวที่ง่ายที่สุดที่ที่เด็กเขาเข้าใจได้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ใช้ได้ง่ายขึ้น
ก็เชิญชวนคุณครูแล้วก็นักเรียนมาใช้ BIGBOT AI กันนิดนึงครับ
ก็อยากเชิญชวนโรงเรียนสถานศึกษาแล้วก็นักเรียนนะครับประกอบกับคุณครูทุกคน ถ้ามีโอกาสได้รู้จักตัว BIGBOT AI ก็เข้ามาใช้เพราะว่าหนึ่งก็คือเราเราเป็น BigBot สัญชาติไทยนะ BigBot AI ที่เป็นสัญชาติไทย เราก็อยากจะสนับสนุนคนไทยใช้ในในส่วนที่เป็นคนไทยคนไทยเรามีความสามารถครับทำสิ่งนี้ได้เยอะแยะเลยอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนับสนุนครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ